สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมตื่นประมาณตีห้านะครับ รีบมาแปลข่าวนะครับ เพิ่งเคลียร์รายละเอียดของข่าวเสร็จนะครับ ในช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับผมมีแขกพิเศษนะครับ ก็เป็นแฟน Manchester United นะครับ ที่ทำงานอยู่ที่ Global House อุตรดิตถ์นะครับ น้องก็จำผมได้นะ พอดีพอผมเนี่ยออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็ไปซื้อกระเบื้องที่ Global นะครับ น้องพอผมใส่แมสนะ น้องก็ยังจำได้นะครับ ผมก็เปิดแมสถ่ายรูปกันเลยนะครับ ก็ใครเป็นแฟนแมนยูนะครับ ทักทายผมได้นะ แล้วก็เดี๋ยวรูปถ่ายมาขึ้นกันในรายการนะครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับสำหรับ Manchester United เนี่ยถ้าเป็นแฟนแมนยูถ้าถ้าถ้าสนใจนะ คือวันนี้เรื่องราวนะครับของภายในสโมสรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการขาดทุน เรื่องราวของอ่าเกมทีมชาติกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ทีมชาติอังกฤษแพ้นะ อังกฤษแพ้อีกแล้วนะครับ แม็กควายก็ลงสนามนะครับ แล้วก็เรื่องราวของดีลนะครับดีลของซาวิก วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมพูดพูดถึงดีลเนี่ยมาแทบจะทุกวันเลย แต่ดีลของซาวิกในสื่อต่างประเทศ เขาบอกว่าเป็นไปได้ เป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะเซ็นกับกองกลางที่แบบเก่งระดับโลกไปเลยเนี่ยครับ คือนักแมนยูควรเอานักเตะระดับโลกมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ประเด็นไปนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของกำไรแล้วก็ขาดทุนนะครับ ผมจะบอกว่าในวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ขาดทุนสุทธิ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ผมจะอธิบายว่า Manchester United ได้ประกาศนะครับว่าขาดทุนสุทธิ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่รายรับเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านปอนด์ ฟังดูมันงงและมันขัดแย้งกันแต่ผมจะอธิบายง่ายๆจริงๆอ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ปีที่แล้วนะหนี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลงานไม่ดีนั่นคือปีที่แล้วนะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าไอ้ของเดิมอะ รายได้มันอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ นั่นของปีที่แล้วนะ แต่วันนี้นะครับวันนี้นะครับปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มีผลประกอบการนะครับผลประกอบการที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาง่ายๆนะ แมนยูโตขึ้น ลงทุนมากขึ้นแน่นอนครับ แมนยูก็ต้องเหมือนกับ มีหนี้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้หนี้เพิ่มขึ้นเป็นสี่อ่ะเป็น ห้าร้อยสิบสี่จุดเก้า ล้านปอนด์ ตัวเลขฟังเมื่อไหร่ก็งง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมจะสนใจแค่ว่า ได้เงินมากขึ้นไหม แต่มันจะติดหนี้เท่าไหร่ก็ตามแต่แหละ คือเหมือนกับเราเปิดแอร์ครับ เราขยายห้องไปอ่ะเพื่อให้คนเนี่ยมีมากขึ้น มันก็ต้องใช้พลังงานมากขึ้นเป็นหลักการง่ายๆเหมือนกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนกับแอนโทนีลิซันโดมาเนี่ย เขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เงินที่ต้องใช้จ่ายนะครับดังนั้นหนี้ของแมนยูก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินะ แต่รายรับมากขึ้นนะครับรายรับมากขึ้นมันก็โอเคเลยล่ะครับ อย่างน้อยเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็หมายความว่าในวันนี้นะครับริชาร์ดอาโนนะครับผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้กล่าวว่า ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับภารกิจหลักของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือการเล่นฟุตบอลและการให้ความบันเทิงแน่นอน ตั้งแต่เราลงทุนไปมันสร้างหนี้ใช่ อันนั้นเป็นริชาร์ดโนยอมรับนะครับแต่รายได้ของเรากลับเติบโตและแข็งแกร่งมาก นี่คือสิ่งที่ริชาร์ดโนกล่าวเลยแน่นอน การวางโครงสร้างพื้นฐาน มันสำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม มาก คือแมนยูได้ลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานก็คือคนก็คือแอนโทนีลิซันโด และทำให้ผลงานมันดี และอย่างหนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีโปรเจกต์สำคัญในต่อไปก็คือการเล่นเขาเรียกว่าบอลบอลรายการพิเศษ ในอเมริกาอะไรพวกนี้นะ ผมถ้าท่านไม่เคยได้ฟังนะท่านไปดูในสรุปข่าวการย้ายทีมผมได้อธิบายแมตช์พิเศษอะไรไปแล้วนะครับ ทีนี้ นายริชาร์ดอาโนได้กล่าวว่าเรายังได้พัฒนานะครับทีมฟุตบอลหญิงของเราด้วยนะครับเพื่อให้ทีมฟุตบอลหญิงหรือเรียกกันว่า Women Super League Women Super League เอาหมดเลยทั้งทีมชายและทีมหญิง แน่นอนเรามีกลยุทธ์ที่จะต้องพัฒนา เราได้จำลองทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนของสโมสรโดยมีแฟนบอลและผู้ถือหุ้น เพิ่มมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเลขของพรีเมียร์ลีกเนี่ยแน่นอน มันเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่มันก็เป็นการก่อหนี้ที่สร้างพื้นฐานนั่นเองนะครับ คือในสื่อต่างประเทศเขามองไว้ว่า Manchester United นะหลังจากนี้นะ เขาจะมีกำไรต่อปีเนี่ย เป็นหลักร้อยล้านปอนด์ และปีนึงจะมีเงินมาซื้อนักเตะได้เกือบสองร้อยล้านปอนด์ เนี่ย สื่อคำนวณไว้เลยนะครับคาดการณ์ไว้ว่าไอ้คำว่าแบรนด์ การเติบโตของ Manchester United มันส่งผลต่อเงินในสโมสรนั่นเองนะครับ ก่อหนี้เพิ่มขึ้นแต่รายได้เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นบทความดีๆของใครเนี่ยอ่านมาตั้งนาน <laughs> ลืมเลยนะครับให้เครดิตหน่อยนะครับโอลิเวอร์โทมัสนะครับเขียนบทความที่จอห์นโมท็อปบอกไว้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองกันนะครับก็ไม่มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนนะครับผมบอกว่าแน่นอนละตอนนี้นะครับทีนี้มันก็ยังคงเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องของตัวเลขรายได้นะครับคืออย่างไรก็ตามนะครับบาร์เซโลนานะครับก็ยังคงติดเงินแฟรงกี้อยู่นะครับซึ่งวันนี้นะครับจอห์นลาโปต้านะครับได้ออกมาบอกนะครับว่า จอห์นลาโปต้านะเขาบอกว่าเขายอมรับเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใกล้เคียงกับการได้แฟรงกี้เดยองไปมากเพราะว่าสโมสรบาร์เซโลนาต้องการที่จะแบ่งเบาภาระทางการเงินของสโมสรก็คือหนี้นะครับคือแฟรงกี้ฟาดคนเดียวไปสักสี่แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ มันยุคนี้เนาะคนอื่นเขาลดมาลดค่าเหนื่อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันหมดแล้วนะครับแต่แฟรงกี้ยังเต็มอยู่นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาไม่เคยคิดที่จะลด ค่าจ้างลงนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวกับแฟรงกี้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับจอห์นลาโปต้าก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเขาก็ต้องปรับเงินเดือนของแฟรงกี้เดยองลงแน่นอนนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับฝ่ายทะเบียนฝ่ายอะไรเนี่ยพวกที่คุยสัญญาของบาร์เซโลนานะครับก็จะทำการ เพิ่มข้อจำกัด แฟรงกี้อาจจะไม่ได้ สี่แสน ปอนด์หรอกครับ ท่านต้องลดเงินเดือน แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยถ้าแฟรงกี้จะเปลี่ยนใจมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอริก เทนแฮกก็พร้อมรับเสมอนะครับแต่ว่าแฟรงกี้ได้ออกมาแถลงข่าวไปแล้วนะครับว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหน พูดถึงแค่ฤดูกาลนี้นะ ฤดูกาลหน้าผมไม่รู้นะแต่แฟรงกี้เนี่ยจะอยู่เพราะว่าสัญญาเหลืออีกสามปีนะครับรับคะแนนอยู่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นก็หมายความว่าจอห์นลาปาต้ายืนยันในวันนี้คือการปรับลดเงินเดือนแฟรงกี้ จบฤดูกาลนี้โดนลดเงินเดือนแน่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฮนรี่แม็กควายกันนะครับก็ผมผมบอกไว้ก่อนนะแม็กควายก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแหละแต่ว่าวันนี้นะครับแกเรตเซาเกตนะครับก็แพ้นะครับแพ้แพ้ทีมชาติอังกฤษแพ้ในเนชั่นลีกต่อทีมชาติอิตาลีนะครับเฮนรี่แม็กควายนะครับก็ จริงๆอ่ะ มันก็มีช่วงเวลาที่ไม่ดีนะ คือผมไม่อยากจะข้ามล้มจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยถ้าล้มแล้วอย่าไปข้ามเขานะครับให้จับมือแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ไปต่อเนาะทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าการเล่นในในในมิลานเนี่ยโอ้โหเป็นค่ำคืนที่ลำบากกับทีมชาติอังกฤษมากคือผมไม่ได้ไปกรอ YouTube ดูนะเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้เนี่ยทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีซูเปอร์สตาร์อย่างจูดเบลลิงแฮม ใครกันโอ้ฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็ แม็กควายก็เป็นซูเปอร์สตาร์เนาะ <laughs> ดีแคไลท์อะไรพวกนี้ครับลงสนามครบครันแต่ว่าแพ้นะครับ ปรากฏว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เป็นแฟนอังกฤษนะ การแพ้ครั้งนี้มีผลต่อการไปฟุตบอลคือฟุตบอลโลกอะ เชียร์อังกฤษเนี่ยอังกฤษควรจะเก็บชัยอย่างต่อเนื่องนะแต่นี่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับในสื่อต่างประเทศเขียนไว้ว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ที่ จริงๆอ่ะ อังกฤษต้องปรับกองหลัง ไม่ควรใช้แม็กควายเหมือนที่เขาเสี่ยงนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับผมไม่ได้โทษแม็กควายหมดนะแต่อย่าลืมนะครับมันก็แบกความภูมิใจของคนทั้งชาติการเล่นฟุตบอลทีมชาติเป็นความภูมิใจของคนทั้งชาตินะครับใครติดได้ใครติดธงที่เสื้อในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห มันสุดยอดที่สุดละนะครับ ก็ลองดูปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับนั่นคือฮีโร่คนหนึ่งของผมเลยนะครับก็ แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับไม่ต้องไปโทษแม็กควายเนาะต้องโทษทั้งทีมประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้มีประเด็นหลากหลายมากเลยก็คือเป็นเรื่องของการก็คืออย่างนี้นะ สโมสรเนี่ย เป็นที่ทราบกันว่า เป็นหนี้ เป็นหนี้และในแต่ละปีเนี่ย ประธานสโมสรเนี่ยก็คือตระกูลเกลเซอร์นะครับในปีนี้เองเนี่ยแน่นอน เขาได้ปันผลเฉลี่ย คือแมนยูเป็นหนี้ประมาณสี่ร้อยสิบเก้าล้านปอนด์เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะแต่แต่วันนี้นะหนี้เพิ่มเป็นห้าร้อยล้านอยู่ละเพราะว่าแมนยูซื้อนักเตะเพิ่มไงมันก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเป็นเรื่องปกตินะครับแต่กำไรเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะรายได้เข้าสโมสรเนี่ยก็คือมันมันดีขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับแฟนบอลไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์อีกแล้วนะครับคือ คือจริงๆมันมีเงินปันผลนะครับซึ่งปีนี้เองเนี่ยตระกูลเกลเซอร์เนี่ยปันผลไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านปอนด์ไม่ต่ำกว่ายี่สิบในสื่อเขาบอกว่าสามสิบสามล้านปอนด์มั่งคือมันไม่ใช่เงินเรานะครับแต่ว่าเราก็ต้องฟังไว้หน่อยเนาะว่า คือจริงๆแล้วตระกูลเกลเซอร์ควรจะทำให้ถูกต้องคือคุณเป็นประธานสโมสรแต่ว่าสโมสรติดหนี้กับห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยล้านอย่างเงี้ยแต่คุณยังได้เงินส่วนแบ่งอยู่ทั้งที่คนอื่นไม่ได้มีอะไรนะครับก็เพราะมันเป็นเจ้าของไง <laughs> ผมเข้าใจนะก็ Man United Supporter Trust นะครับก็ไม่พอใจเรื่องนี้มากแล้วก็เขาพยายามที่จะแสดงออกนะว่าเขาประท้วงตระกูลเกลเซอร์ที่เอาเปรียบสโมสร นะครับบทความในข่าวเขียนประมาณนี้นะครับผมก็นำเสนอประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการประเมินผลงานเอริก เทนฮากกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทความของเบนคานอปตันนะครับ เรื่องราวของจอห์นโมทอฟนะครับก็พอใจนะครับพอใจเลยแหละนะครับกับผลงานของเอริก เทนฮาก ในการเริ่มนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลงทุนไปเกินสองร้อยล้านปอนด์แน่นอนแมนยูต้องการ top four นะครับทีนี้เทนฮากเองเนี่ยสามารถเก็บชัยเหนือเซาท์แฮมป์ตัน ลิเวอร์พูลเลสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลได้อย่างแบบเฉียบขาดมากคือคือเก็บเก็บชัยได้เนี่ยมันดีหมดเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าผลงานของเอริก เทนฮากนะครับยังมีเส้นทางอีกยาวไกลนะครับซึ่งวันนี้นะจอห์นโมทอฟโฟกัสแค่วันนี้นะเขาบอกเลยว่าเขาพอใจผลงานและยินดีสโมสรยินดีที่จะสนับสนุนเอริก เทนฮากต่อไป ในตลาดการโอนครั้งหน้า โดยไม่ทำลาย เขาเรียกธนาคารผมผมผมศัพท์คำนี้ผมแปลแล้วมันก็ยังงงอยู่นะคือเอาง่ายๆเนาะคงไม่ตามใจเอริก เทนฮากหมด แค่นั้นเองนะครับทีนี้ในการสนับสนุนเอริก เทนฮากนะครับแน่นอนการเซ็นสัญญาผู้เล่นที่มีคุณภาพและตัวละครสำหรับแมนยูที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่เราต้องทำและให้สำเร็จให้ได้ แน่นอนเรายังมีทุนอย่างเพียงพอและความมุ่งมั่นที่จะ เซ็นสัญญานักเตะเพราะเรามีความยั่งยืนทางการเงินจอห์นโมทอฟกล่าว มีความยั่งยืนทางการเงินก็คือมีเงินนะนะครับ เฮ้ย อยากเป็นอย่างนี้จัง <laughs> ทีนี้นะครับในสื่อต่างประเทศก็บอกนะครับว่าเอริก เทนฮากเองเนี่ยแน่นอนเขาก็ไม่ได้บอกว่าคือจริงๆอ่ะผลงานกับการสนับสนุนนะมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบซึ่งเอริก เทนฮากจะต้องรับแรงกดดันแน่นอนนะครับก็แน่นอนครับผลการประเมินของ อ่าริชาร์ดโนบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าสนับสนุนต่อไปนะครับก็คุณได้ไปต่อนะครับเอริก เทนฮากนะครับ ทีนี้เรื่องราวของเอริก เทนฮากอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวันนี้นะครับเขาได้ อัปเกรดอัปเกรดใครขึ้นมานะชาลีซาเวจใช่ไหมขึ้นสู่ชุดใหญ่ คือเป็นสัญญาณที่ดีบอกว่าต่อไปนี้นะ ระบบระบบเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เพราะคุณเล่นดีจริงๆคุณได้ขึ้นชุดใหญ่แมนยูนะครับระบบนี้กลับมา ดีทุกอย่างดีทุกอย่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสกู๊ปมันไม่เยอะมากเลยนะ การดึงชาลีซาเวจขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเลยว่า มันก็คือการให้ขวัญกำลังใจ ดาวรุ่ง และทำให้ผู้เล่นอาวุโสบางคนจะต้องรู้นะว่าถ้าเกิดคุณเล่นไปแล้วคุณเล่นไม่ดีก็จะโดนดาวรุ่งเหล่านี้มาเล่นแทนประมาณนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของดีลกันนะครับวันนี้เรื่องราวของซาวิกนะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือยังคงติดต่อกับ ตัวแทนของซาวิกนะครับแล้วก็ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมผมจะตอบตามสื่อเลยนะครับบทความนี้เป็นของเบนซารี่นะ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับซาวิกจริง อีกอย่างหนึ่งนะครับเรอัลมาดริดเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลเป็นอีก สองสาม ทีมที่สนใจซาวิกเช่นกัน การตัดสินใจครั้งสำคัญของซาวิกตอนนี้คือการตัดสินใจอยู่กับลาซิโอต่ออีกหนึ่งฤดูกาลแต่ หลังจากนี้นะครับรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็รู้ว่าสัญญาของซาวิกจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และ ตัวแทนแมนยูก็ได้เจรจากับตัวแทนของซาวิก ซึ่งเคยพบกันที่ที่ลาซิโอ ในพบกันในพบกับพบในเมืองลาซิโอมันมีเมืองลาซิโอด้วยมันเป็นเมืองอะไรสักเมืองนึงแหละนะครับแถวลาซิโออะโรมหรือเปล่า ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าตอนนี้นะอนาคตของผู้เล่นเนี่ยได้มีการพูดคุยกันไปแล้วคืออยู่ที่นี่ต่อแต่สัญญาจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้นะครับซาวิกลงสนามให้ลาซิโอไปสามร้อยสามนัดนะครับยิงไปหกสิบประตูห้าสิบเจ็ดแอสซิสต์นะครับก็ ในซัมเมอร์นี้นะ มิดฟิลด์ box to box ที่เก่งคนหนึ่งเลยแหละนะครับก็คือซาวิกนี่แหละนะครับรอดูกัน แมนยูจะเซ็นเนี่ยผมบอกว่าเลยแมนยูจะเซ็นแน่นะครับเพราะว่ากลับมาคุยอย่างนี้แล้วถ้าใครตามซาวิกมานะ ไม่ต่ำกว่าสองปีกับแมนยูนะครับผมจำจำได้ทุกวันนะครับเรื่องราวของซาวิกเนี่ยนะครับก็รอดูกันนะครับแมนยูจะเซ็นซาวิกหรือไม่ซัมเมอร์นี้ลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับก็โดนโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ นะครับตั้งข้อหาไอ้ที่ปัดโทรศัพท์ แฟนเอเวอร์ตันป่ะเออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อแฟนเอเวอร์ตันนะครับก็คือมีคนถ่ายคลิปนะครับ คือมันผิดกฎ ถ้าพูดกันตามกฎคือกฎ เอฟ เอ Rule อี สาม ไม่รู้อะมันพูดยังไง เขาเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรเนี่ยคือเหมือนโรนัลโดละเมิดละเมิดอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยได้ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเขาก็บอกนะครับว่ามันยาก ผมเองยังควบคุมอารมณ์ของตัวเองบางอย่างไม่ได้คือจัดการกับอารมณ์บางอย่างไม่ได้มันอาจจะหลุดออกมาเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะโรนัลโดเขาบอกประมาณนี้ จริงๆแล้วโรนัลโดกล่าวว่าผมอยากจะขอโทษกับการทำอย่างนี้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือโรนัลโดก็ได้เชิญเด็กคนนี้ไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยด้วยสิทธิ์ส่วนตัวไงและอย่างหนึ่งเนี่ยก็แสดงถึงการมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับคือคือการคือคนมาคนเราโมโหอยู่เนี่ย คือคือแย่ที่สุดเลยนะสำหรับมนุษย์ก็คือ ไม่มีใครเตือนได้ เหมือนกับใครสักคนหนึ่งที่กล่าวไว้นะครับผมอ่านแล้วดูดีอ่ะมันมันไม่ใช่ดูดีเลยแหละมันดีมาก คือถ้าเกิดไม่มีใครเตือนคุณได้เนี่ยคือมันเป็นจุดที่แย่ที่สุดละ คือพังแน่นอนนะครับก็โรนัลโดก็โดนตั้งข้อหาเฉยๆนะครับแต่ไม่มีไม่ได้โดนโทษแบนอะไรนะครับก็ถือว่าเขาประกาศจาก เอฟ เอ เฉยๆว่าตั้งข้อหาแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็มันก็ไม่ใช่มีอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ว่าโทษหนักสุดเหรอ ถ้าถ้ามันแย่ขนาดหนักเลยก็คือเหมือนกับว่าไงอ่ะก็จะแบนนั่นแหละแต่แต่เงี้ยคือเขาไม่แบนกันหรอกนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบแค่ เอฟ เอ ตั้งข้อหานะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่โอ้โหเรื่องราวใครต่อเนี่ยแอนโทนีนะครับเรื่องราวของแอนโทนีในเช้าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสโมสรเก่าเนาะสโมสรซาเปาโลอ่ะนะครับก็ เขาขอเงินสิบห้าล้านปอนด์จากแมนยู ตอนแรกงงเลย ก็แมนยูจ่ายไป แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ให้กับอาแจกไปแล้ว แล้วยังไงต่อล่ะ ทีนี้สโมสรซาเปาโลนะครับในตอนที่ แอนโทนีเนี่ย อาแจกเขาซื้อมาจากซาเปาโลใช่ไหม อาแจกก็จ่ายเงินส่วนต่างนั้นแต่ในสัญญามันมีอยู่ว่า มันจะต้องจ่ายอีกสิบเจ็ดล้านยูโรหรือประมาณสิบห้าล้านปอนด์เมื่อแอนโทนีถูกขายต่อในราคา แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ง่ายๆเลยนะ แมนยูกำลังโดนเรียกเงินนะครับสิบเจ็ดล้านยูโรนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยในสื่อต่างประเทศนะครับนักข่าวที่รายงานชื่อว่าจอร์จนิโคล่าผ่านสปอร์ตวินเทจอ่ะเขาบอกเลยว่า ซาเปาโลเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขขายให้กับอาแจกและได้รับคำเนียมในเงินอนาคตด้วยความหมายก็คือถ้าแมนยูซื้อ แมนยูก็ต้องจ่ายให้กับอาแจกด้วยสิบเจ็ดล้านยูโรนี่คือสรุปแค่นี้ นะครับแปดสิบห้าล้านปอนด์ก็ราคานี้แหละนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับประมาณนี้นะครับว่าเดี๋ยวสโมสรต้องจ่ายตังค์อ่ะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้นะครับนักเตะคนนี้ชื่อว่าคิมมุนแจนะครับก็เซนเตอร์แบ็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรคนนี้นะครับหนักแปดสิบหกกิโลกรัม คนนี้คือคนที่นาโปลีเนี่ยเอามาแทนคูลิบารี แล้วแกร่งมากคือเป็นหนึ่งในกองหลังที่โคตรแกร่งมาก ล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์เดี๋ยวเอาเอาผมแปะทวิตเตอร์ของโรมาโน่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวอ่านรายละเอียดของเดียแลนติกให้ เงื่อนไขของคิมมุนแจคือนาโปลีเนี่ย กับคิมเนี่ย ยังคือเงื่อนไขมันมี แต่ยังเปิดใช้ไม่ได้ ต้องผ่านมกราคมก่อน มันจะใช้ได้ในเดือนมกราคมอ่ะ หนึ่งมกราคมเนี่ย เงื่อนไขในการฉีกสัญญาของคิมมุนแจ มันจะใช้ได้ คิมมุนแจนี่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ฉีกสัญญานะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะเซ็นสัญญากับ เซนเตอร์แบ็กคนนี้นะ คิมมุนแจนะครับในราคา ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับก็คิมมุนแจได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าในเกมที่นาโปลีเจอกับลิเวอร์พูลและเกมในลีกเนี่ยแน่นอนเขาแข็งแกร่งนะครับ ลูเซียโน สปาเลตตินะครับก็ให้คิมมุนแจเล่น เก้าสิบ นาทีมา หก เกมจาก เจ็ด เกม เล่น เก้าสิบ นาทีไปเลยนะครับและเขายิงได้ สอง ประตูด้วยนะ และ สอง ประตูเนี่ยเกิดจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง สอง นัดคือคือเกมจากลิเวอร์พูลและเรนเจอร์กลาสโกเรนเจอร์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวจริงๆนะครับก็คือคือเขาต้องการคือคือคือดูฟอร์มมันหลายครั้งละแต่สุดท้ายนะครับต้องรอเอริกเทนฮากเพราะเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการคิมมุนแจ ผมบอกไปเลยเนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะถ้าได้ซาวิกได้คิมมุนแจเนี่ยโหแมนยูนี่ กลางยังแกร่งแล้วหลังยังแกร่งแน่นอนนะครับคืออย่างน้อยนะเอาแทนแม็กควายดีกว่านะครับก็รอดูกันนะครับว่าแมนยูจะฉีกสัญญาคิมมุนแจได้หรือไม่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์หรือ ห้าสิบ ล้านยูโรรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับก็เมื่อวานนี้ผมขึ้นปก เรื่องราวของเคนให้ เมื่อคืนนี้เกมทีมชาตินี่เคนโดนอัดนี่เลือดออกปากนะ ผมเข้าใจไงอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาของการเล่นดังนั้นนักเตะจะต้องเล่นแล้วก็รีบประสบความสำเร็จให้ไวนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแฮร์รี่เคนเนี่ย จอห์นโมทอป ได้มองมองถึงเกมผมได้อธิบายในคลิปสรุปข่าวหน้าปกที่เป็นเคน ใครไม่ได้ฟังต้องกลับไปฟังย้อนนะครับแต่ผมจะเล่าแบบสรุปให้นะว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาดึงแฮร์รี่เคนเป็นศูนย์หน้าในในอนาคต ผมได้ทำแบบสอบถามไว้นะ และแบบสอบถามนั้นก็ได้ตอบว่าควรเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่แต่ถ้าได้เคนมา ทีมมีโอกาสเป็นแชมป์ ฟุตบอลชนะด้วยจำนวนประตูที่ยิงได้ถ้าแมนยูเสริมเคน แล้วเคนยิงได้แบบถล่มทลายแมนยูก็มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และการคว้าแชมป์มันมีมันมันก็จะสามารถคลายปมการเงินได้เพราะแมนยูมีค่าเฉลี่ยเงินต่อต่อปีอะที่ซื้อได้อะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านปอนด์อยู่แล้ว ดังนั้นนะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงจะลงทุนเนี่ยในสื่อเขียนไว้เลยโอลิเวอร์โทมัสเขียนไว้ว่า ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนซึ่งสัญญาเนี่ยตอนนี้เหลือน้อยกว่า เขาบอกว่าเหลือน้อยกว่าสิบสองเดือนเหรอ มันก็จะคงประมาณนั้นแล้วครับ เชลซีบาเยิร์นมิวนิกกำลังตามดีลของเคนอยู่แน่นอนเอริกเทนแฮกต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งแน่นอนรอดูกันนะครับว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับเคนจริงหรือเปล่านะครับ หมดหรือยังเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมนี่ก็ คงไม่มีอะไรชัดเจนนะครับเรื่องราวของรูเบนเนเวสก็ไม่เท่าไหร่เนาะก็ก็ประมาณนี้ละกันนะครับในสื่อที่เขียนเรื่องราวของข่าวที่อัปเดตนะครับก็เดี๋ยวตอนที่เดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายแล้วนะ ตอนนี้ก็สรุปเรื่องราวสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับในคลิปของ Manchester United เนี่ยก็ ผมได้พูดถึงเรื่องราวของกำไรขาดอ่าไม่ใช่เรียกว่าอะไรนะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเป็นหนี้เนี่ยสี่ร้อยล้านเอาตัวเลขกลมๆนะ ปีนี้ วันนี้ เป็นหนี้ห้าร้อยล้าน แต่รายได้ของ Manchester United เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รายได้เงินเข้าสโมสรนะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราก่อนหนี้เพื่อให้สโมสรเติบโตท่านพอเข้าใจใช่ไหมครับ เรื่องราวที่สองนะครับเป็นเรื่องราวของแฟรงกี้เดยองอันนี้สรุปสรุปไปเลยนะ แฟรงกี้เดยองเนี่ย ประกาศอยู่บาร์ซ่าใช่ จุดประสงค์ตั้งแต่ซัมเมอร์ไม่ย้ายนิ่งไว้ก่อน แต่วันนี้นะครับ จอร์ลาปอต้าจะลดเงินเดือนแฟรงกี้แน่นอนบอกไว้เลยนะครับก็ถ้าเกิดจะย้ายทีมเนี่ยเอริกเทนแฮกเขาก็รออยู่นะครับ เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับกับผลงานของทีมชาติอังกฤษนะครับก็ถูกวิจารณ์หนักมากก็รับสภาพไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ drop เอง <laughs> ว่านี้แซวเล่นๆนะครับ เรื่องราวของเอ่อ ใครแกเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับอ๋อเรื่องราวของตระกูลเกลเซอร์ คือคือหนี้วันนี้ คือสี่ร้อยล้านปีที่แล้ว และวันนี้คือห้าร้อยล้าน แต่ตระกูลเกลเซอร์มีปันผลเฉลี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านปอนด์ นะครับซึ่งแฟนบอลกำลังโจมตีเขาอยู่นะ แล้วก็เรื่องราวของจอห์นโมทอฟนะครับได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ประเมินผลงานประเมินผลงานของ เอริกเทนแฮก คุณได้ไปต่อ นะครับก็ happy แล้วแถมบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถานะทางการเงินที่ยั่งยืน นั่นก็คือเขามีเงินมากนะครับ ผมไม่อยากจะพูดว่าอันนั้นเลยคือแมนยูเนี่ยจะเติบโตมากกว่านี้เอาง่ายๆเนาะก็เอาใช้คำที่ดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของใครต่อเนี่ยเรื่องราวของซาวิกนะครับจะกลายเป็นดีลหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับบทความของเบนซารี่เนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่า แมนยูเนี่ยกำลังจะหากองกลาง box to box คือตัวของซาวิกอายุเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราเช็คกันนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาด อ่าซาวิกตอนนี้เหรอมันเหมาะการลงทุนไหมอ่ะโอ้ยซาวิกอายุยี่สิบเจ็ดปีกำลังพีคระดับโลกเลยนะครับเซ็นไปเถอะนะครับ เรื่องราวของโรนัลโดนะครับก็ถูก เอฟ เอ ตั้งข้อหานะแต่ว่าเขาขอโทษเป็นทางการไปหมดแล้วนะครับคงไม่มีเรื่องอะไรมากมายหรอกนะครับ เรื่องราวของแอนโทนีนะครับก็เป็นเงื่อนไขของซาปาโลที่ตกลงไว้กับอาแจกตอนขายเนาะแต่ต้องมาเก็บเงินกับแมนยูสิบเจ็ดล้านปอนด์เออว่ากันไปนะเออมันไม่ใช่เงินเรานะครับไม่เป็นไรเนาะ เรื่องราวของคิมมินแจนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มกราคมสามารถเปิดเงื่อนไขนี้ได้สี่สิบสี่ล้านปอนด์นะครับก็โหเก่งมากกองหลังคนนี้นะครับเก่งมาก แล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนถ้าแมนยูจะลงลงเงินกับแฮร์รี่เคนเนี่ย และเคนมายิงให้แมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ท่านเอาไหม แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าแมนยูมีเงินในการซื้อนักเตะปีนึงนะไม่เกือบสองร้อยล้านอย่างน้อย นะครับปีผมพูดในรายละเอียดของข่าวแล้วเนาะ ก็ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่องราวของ Manchester United ในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ